ว่าจะเต็มก่อนน้องบีเฮ้ย เดี๋ยวตะกร้าก่อนนะเพื่อน อันนี้คือ เก็บเห็ดใส่ตะกร้าก่อนเพื่อนๆเอาไปหาน้องบีก่อน นี่รีบแล้วทีนี้ อยู่คนเดียวว้าเหว
เพื่อนอยู่นู่น โอ้ใต้ตอไม้นี่เอง อืม สวยมากเลยดอกนี้ มีอีกหรือเปล่า โอ้นู่นน่ะดอกใหญ่ๆจ้ะ ดอกใหญ่มากแต่ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าดู อืม โอ้ไม่น่าได้อุ้ยทำคือหัวแข็งอยู่แต่ละบัดโอ้ พี่น้อง อุ้ยขาเป็นยังไงโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาไปดูสิตัดขาดูสิเป็นยังไง มีอีกไหม อืมนิ่มนิ่ม โอ้โห โอ้ย แต่แค่นี้แหละเพื่อนๆ <laughs> ขาใหญ่ๆได้แค่นี้นี่อันนี้ดอกนี้จะได้ เห็นไหมนี่อันนี้สวย นี่สวยเลย อุ้ยฝนลงเม็ดละปะเนี่ย อ๋อ โอเคอยู่นะ นู่นจะเห็ดมันอยู่ฝั่งนู้นเพื่อนๆนู่น หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ดอกตัวนั้นดอกใหญ่ๆแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไปเอาดอกเล็กเพื่อนๆไปเอาดอกเล็ก โอ้ยต้องข้ามน้ำข้ามทะเล โอ้ย นี่ นี่ดอกนี้ดอกนี้ ดอกเล็กตะมุตะมิ โอ้ยสวย อืมเอาเอา นั่นดอกนึงจะเดี๋ยวดอกนึง ใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ย ก็เป็นแนวนี้ ก็เป็นแนวนี้พี่น้อง ดอกนั้นดอกใหญ่ๆแต่มันจะใช้ได้หรือเปล่า อืม ขาน่าจะได้แต่ว่าดอกไม่น่าได้ อุ้ยนั่นน่ะดอกข้างบน สาวลินเพิ่งเห็นข้างบนเดี๋ยว มันจะได้หรือเปล่าเนาะทำไมมันชอบเป็นลาเพื่อนๆเอ้ยนะเห็นไหม อันนี้ได้อยู่นี่ น่าจะได้ เพื่อน นี่อันนี้มันกำลังโผล่ ดู มีอีกไหม อันนั้นไม่เอานะ นี่ตัดขาก่อน น้องปีเงียบกิ๊บเลยเพื่อนๆ หายไปไหนก็ไม่รู้ ไม่ว่าวันนี้อันลักเมื่อนี่จากสาวลินหรอปะ มืดเขามืดเขาหน่อยเนาะจ้ะหาโมงกลัวเลยได้แบบนี้ ประกอบกับฝนจะตกนะจ๊ะมันเลยมืด เดี๋ยวต้องเดินออกไปหาน้องบีละเพื่อนๆสาวลินอยู่คนเดียวบาเวละบัดนี้ <laughs> บาเวต้องไปหาเพื่อนแล้ว ป่ามันกว้างเนาะจ้ะบ่ได้แบบย่างน้ำกลนกันเนาะแยกกันหาเห็ดเนาะ แยกกันหาแบบสิได้บอนใด ต้องไปหาดูเดินดูเนาะ ต้องเดินออกไปหาน้องบีแล้ว อันนี้ไม่น่าจะได้อันนี้ดอกเอาขามันแล้วกัน โอ้ขากับที่ใดบน โอเคเอาแค่นี้พอ แค่นี้พอไปไปไปหาน้องบีกันจ้ะ เจออีกแล้ว อุ้ยพี่น้องมัน พี่น้องมันอยู่ด้วยกัน อุ้ยขายาวอยู่แล้วเนี่ยอุ้ย ทำไมเอายากโอ้ยหักไปซะ ดึงยากไรเพื่อนๆมันติดหญ้า นั่นน่ะดอกนึงจ้ะ นี่ดอกนึงจะใช้ได้หรือเปล่า แข็งอยู่นะนี่ขานี่ อืม น้องบีเงียบเก็บเลยเพื่อนๆโอ้ย ขาน่าจะได้แต่ดอกไม่ได้ น้องบีเงียบเก็บเลย กลับบ้านแล้วมั้งนี่ น้องบีหนีกลับบ้านจากพี่ปาแล้วมั้งนี่ อืม โอ้ ใช้ได้ไหมน้อนี่น้อ นอนเอาเราไปทานแล้วมั้ง ปีเงียบมากเลย ตายแล้ว ต้องออกไปหาเพื่อนแล้ว อยู่คนเดียวบ้าเบ๋แล้วนี่ ต้องไปหาน้องบีก่อน กลัวเหมือนกันในเวลาอยู่ป่านานๆคนเดียวเนาะเรียกหาเพื่อนนี่ไม่เจอแน่ ดูเพื่อนๆกำลังว่าจะออกไปหาน้องบีเจอหลายดอกเลยพี่น้องป้าด บี บี จะเรียกน้องบีมาเก็บมันเยอะมากเลยเพื่อนๆดู ดูเพื่อนๆอัน อันนี้หนึ่งดอกสองดอก สามดอก อยู่ไหนเมื่อกี้สี่ดอก นู่นมันอยู่ใต้นู่นต้นไม้เพื่อนๆนู่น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 โอ้เก็บเก็บเก็บ เอามีใส่ล่ะ โอ้ยอันนี้กระบังเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย นี่ นี่ นี่เพื่อน โอ้ย อืม โอ้ยสวยมากเลย โอ้เนี่ย ตรงไหนอีกนี่โอ้ข้างบนนี่จ้ะ นี่เนี่ย เนี่ยแอบไปตรงนี้ อือหือ สวยมากเลย นี่อยู่ข้างล่างอีกสองดอกเพื่อนๆนี่ อุ้ยกำลังขึ้นเลย อุ้ย อุ้ยบีอยู่ไหนเนาะบัดนี้เรียกก็เงียบกิ๊บเลยน้องบีกลับบ้านหรือหรืออย่างเนาะนี่บัดนี้ อุ้ยสาวรินหมาอีกแล้วบัดนี้อุ้ยหมาอีกแล้วหมาอีกแล้ว อุ้ยงามงาม เพื่อนๆเนี่ย ใต้นี่อีกอุ้ย อุ้ยขาดูพาดขา อุ้ย อุ้ยสวนพาดสวยอีกแล้วอู้ สวยอีกแล้วเพื่อนๆอุ้ย นู่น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 อุ้ยนี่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  นี่ โอ้โหเพื่อนๆขาพาด โอ้โห เห็ดสวยมาก อุ้ยนี่ดอกเนาะ เนี่ยเพื่อนๆ อุ้ย มีอีกไหมนี่โอ้โห สุดยอดเลยกองนี้ นู่นนู่นเพื่อนๆนู่น นี่นี่ดอกนู่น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  นู่นนู่นสามดอก อุ้ย อันนี้ใช้ได้หรือเปล่าอุ้ยขาใหญ่มาก อันนี้ อุ้ยดอกเล็กมัน อืม สวยมากเลย นี่นี่นี่ อุ้ยยุงยุงก็มา อุ้ยน้องบีไปไหนเนาะบัดนี้ อยากให้น้องบีมาแย่งเห็ดด้วยกันจะสนุกกว่านี้นะนี่ นี่ อุ้ยได้เยอะอีกแล้ว อืม เจออีกแล้วจ้ะนี่ นี่ อุ้ย อุ้ยขา อืม อือหือ อุ้ยสวยมากเลยจ้ะ อุ้ยนี่เพื่อนๆอุ้ยดูดู สวยมากเลยจ้ะนี่ อืม โอ้สุดยอดมากเลย งามมากเลยจ้ะ เจออีกแล้วจ้ะเพื่อนๆอุ้ยอันนี้ โอ้ย โอ้ยแต่อันนี้ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะ โอ้ขาขาน่าจะได้แต่ดอกไม่น่าได้เพื่อนๆนี่ น้องบีโทรหาน้องบีเมื่อกี้จ้ะว่าตอนทำไมนางเงียบทิ้งพี่แล้วเหรอวะ <laughs> นางบอกว่า บีเต็มแล้วนะพี่ป่าบีก็นั่งตัดเห็ดรอพี่ป่ะ บีก็บอกเดินออกมาออกมาโอ้ยพี่ก็ยังไม่เต็มไงเอ้านี่นี่นี่เพื่อนอุ้ยเกือบเดินผ่านแน่ เดี๋ยวต้องเอาเห็ดเก็บเอาเห็ดว่าสันเก็บเห็ดใส่ตะกร้าแล้วไปตัดขากับน้องบีจ้ะ น้องบีบอกเต็มตะกร้าแล้วว่ะสั้น เฮ้ยก็พี่ปาเพิ่งเพิ่งจะเต็มไงพี่ปาก็เรียกน้องบีมาเก็บด้วยกัน เนี่ยเพื่อนๆนู่นนะข้างหน้าน่ะสาวลินเห็นหัวดำๆน้ำตาลนี้สายตาดีมากเลยเห็นไหม เนี่ยเดินออกไปแล้วก็ไปตัดขากับน้องบีดีกว่าว้าเพื่อนๆ โอ้ยตรงนี้มันเยอะอะ ทำไมน้องน้องบีเต็มตะกร้าก่อนเราวะ ที่แรกเราก็นึกว่าจะเต็มก่อนน้องบี เฮ้ย เปียวตะกร้าก่อนนะเพื่อน อันนี้คือ เก็บเห็ดใส่ตะกร้าก่อนเพื่อนๆเอาไปหาน้องบีก่อน นี่ รีบแล้วทีนี้ อยู่คนเดียวว้าเว อยู่คนเดียวว้าเวต้องไปเก็บ เก็บแล้วไปนั่งตัดกับน้องบีดีกว่าจะได้มีเพื่อนคุย <laughs> มานั่งอยู่คนเดียวก็น้องบีบอก บีเต็มแล้วบีก็ออกมาก่อนพี่ปาโอ้พี่ยังไม่เต็มเนาะ ก็เรียกหาเพื่อน กองนี้ก่อน เกือบลืมแล้วเนี่ยเก็บกองเมื่อกี้เสร็จเอ้าลืมว่ามีกองนี้ด้วยโอ้โห จะไหวไหมเนี่ยหรือว่าจะไปตัดที่บ้านเนาะเพื่อนๆเอ้ย คือมันจะมืดยังไงไม่รู้ โอ้เห็ดเยอะเห็ดเยอะอู้อ้าวขาหักอีกแล้วโอ้ยหัวหักอีกแล้ว เดี๋ยวเดินออกไปอีกเดี๋ยวต้องเจอเห็ดอีกแน่ๆเลยเพื่อนๆเนี่ย โอ้ยหมานอีกแล้วสองสาวมิน่าน้องบีบอกเอามาสองตะกร้าว่าซ่าน
บอกแล้วไม่เชื่อให้เอามาเถอะเชื่อบีนี่
เออ นี่
ดู
เราเราสุดมากเลยนะอู้บีขาใหญ่มากเลยเดี๋ยวบีดีขา
เหมือนกระดอกวันนั้นเลยอ่ะ
บีมันอันอันโอ้อันนี้ขาใหญ่มันท่อนสูงเลยป้าด
ใช่ที่เดียวเลยนะนั่นน่ะ
อันนี้โอ้อันนี้ก็โอ้โหบีอันนี้ก็ใหญ่
ใหญ่เนาะ
เออ
ใหญ่มากอ่ะแต่ของของวันนั้นอะใหญ่กว่านี้เนาะ
สวยกว่าแต่ขาประมาณเนี้ยคล้ายๆกับอันเนี้ย
อืมใช่ สี่ตะกร้าอีกแล้ว
แต่บีได้ขาใหญ่ ถ้าถ้าหญ้ามันแบบสูงอะมันอุ้มอุ้มอุ้มดอก
ใช่
อุ้มอุ้มขา
มันอยู่มันอยู่ข้างๆกับต้นบลูเบอร์รี่อะมันก็เลยใหญ่ไงใหญ่มากๆเลย
เออ แต่บางครั้งนะเวลาลูกเล็กมันจะไม่เจอไงเพราะมันบัง
ใช่ใช่
มันมีปัญหาตรงนี้แหละพี่ว่า
มันปิด
มาอีกแล้วเรา กลับกันยังน้องพี่จะไปตัดขาที่บ้านพี่ไม่ยักษาจะตัดตรงนี้
โอเคกลับได้
กลับบ้านเนาะ
อืม เหนื่อย
โอ้เหากินหัว
ใช่
ไปแล้วเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้โอ้โหยาวนานอีกแล้วพวกเราก็เหมือนเดิมจ้ะสี่ตะกร้าเต็มๆดูเห็นไหม มาอีกแล้วนะบีเนาะ บีก็ได้บีให้บีชนะก็ได้
อ้าวดอกเดียวก็ให้ชนะเธอถ้าใหญ่ขนาดเนี้ย
แล้วมันสวยไงถ้าถ้าถ้าดอกใหญ่แล้วมันสวยพี่ก็ให้ชนะแหละ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเรามาใหม่เนาะ
ใช่
เราต้องเดินอ้อมๆไปฝั่งนู้นอีกไหมบี
ใช่ต้องเดินไปฝั่งนู้นอีกอุ้ยยุง
โอเคอุ้ยเพื่อนๆ ทั้งยุงทั้งค่ำทั้งฝน
ไปแล้วนะ ใช่ ไปแล้วนะ
ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวรินฟินแลนด์บีกี้สกีแล้วก็ บีฟินแลนด์แฟนเพจแล้วก็ปาฟินแลนด์นะคะแฟนเพจบางคนก็ไม่ต้องกดแฟนเพจก็ได้เพราะสาวรินไม่ได้ใส่แฟนเพจใส่แค่ปาสาวริน โอเคไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
เอาไม่ไหว
อะไรล่ะอะไรล่ะ
หัวทิ่มสิ
ดูตะกร้าเพื่อนๆตะกร้าตะกร้าสาวรินขาดเลยจ้ะหูขาดเลย มันหิวเฮ็ดนักทุกมือนะพี่น้อง เออเดี๋ยวตัดขา ตัดขาล่อน้องบีเอาไปใส่ละผสมผสกันเบิดละเพราะว่าอันสาวรินใหญ่เฮ็ดนะแต่ตัวเดียวที่มันดอกใหญ่ๆนักๆสาวรินใหญ่มาใส่ตะกร้านี่เนาะแต่ขามันก็ยัง ไอ้ที่ขาขาที่ยังไม่ตัดมันอยู่ข้างล่างไง ต้องเอาแบบว่าอันไหนหนักๆย้ายตะกร้ามาอยู่ฝั่งนี้ น้องบีเบลเห็ดเหลือง นางบอกตัดขารอเดี๋ยวบีเบลเห็ดเหลืองแป๊บหนึ่ง อ่าดีก็อยู่เฉยๆเนาะ เห็ดเยอะจริงๆพายเซทุกวันเลยตอนนี้ เออ ช่วงนี้ก็จะเว้นช่วงแบบว่าเออปลานี้ไปแล้วรอให้มันสามสี่วันสองสามวันแล้วก็มาใหม่ รอให้มันขึ้นนะเพื่อนๆรอให้มันขึ้นกล้องก็จะเอียงไปไหน อืม ฟุยยุ่งก็ได้ต้มหน้าต้มตา เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยย้ายดูขานี่ วางข้างล่าง อันนี้อุ้ยไม่เอาค่ะอันนี้ไม่เอานะนี่ หนักตะกร้าเฉยๆนี่ ดูขาเพื่อนๆเอ้ยมันแตกเนาะ อย่าว่างั้นว่างี้เด้อเพื่อนๆเด้อตอนดึงออกมาน่ะมันแตกค่าหลุมเลยจ้ะมันนิ่มมันนะแต่มันยังใส่ได้เลยแต่มันหันนิ่มไหมสาวหนึ่งก็เลยแบบจับแบบหักๆเลยสร้างมัน เอาคือเก่าเราไม่ได้ทิ้งเด้ นี่อันนี้ก็คอหัก อันนี้ มันจับมาแล้วก็อุบิเหตุมันก็คอหักไป เพื่อนว่าโอ้ยสาวลินจับเห็ดแห้งไร อันสาวลินเป็นคนมือหนักจ้ะ เป็นคนมือหนักก็จริงอยู่แต่ว่า บางครั้งเฮาบ่ได้อยากให้เห็ดหักดอกมันอุบิเหตุหักเองนะจ๊ะเห็ดมันพลอยอย่างสินะ เออออกตัวไปก่อนเด้ <laughs> ออกตัวไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆ คอมเมนต์แรง <laughs> คอมเมนต์แรง นี่เห็นโอ้ยสวยมากเลย สวยมาก เดี๋ยวค่อยหยิบใส่ตะกร้าใหม่ <laughs> ตอนนี้มันมันล้น มันล้นแล้วให้ตะกร้ามันหนัก อืม เออไตหน้าไตตาอืม หกโมงแรงละมั้งนี่ หกโมงบ่อยู่แล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเก็บใส่คืนเนาะ ตัดก่อน อืม อืม เจอไหมพี่ เห็ดเห็ดเหลืองเหรอได้เห็ดผึ้งหวานไหม ตัดแค่นี้ก็ปวดขาแล้วนี่ อุ้ยอันนี้สวยมากเลย
โอ้โห
ไปยัง หรือจะอะไรไงต่อไป
เสียงเอฟเฟกต์ ท้องไม่ร้อง
อืมจะเข้าหูอยู่แล้ว <laughs> ยุงนี่
อืมเสียง
ขยะของเราเอง <laughs> ตัดเห็ดไปตัดเห็ดมาก็ทิ้งขยะลงลงเห็ดเราอีก เออ นอนนอน อืม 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 อืมอุ้ยตะขาบอะไรนะ ตะขาบอ่ะก็มีด้วยนะพี่ เห็นไหม นี่รูตะขาบอ่ะนี่ อันนี้ตามุตามิมากเลย อ๋อเหลืออีกสองอัน โอ้ยบีบีบีปวดขาแบบพี่ไหมนั่งนานๆแบบนี้ บีเป็นไหมพี่ปวดพี่ปวดมากเลยตอนนี้ โอ้ขาหักอีกแล้วไปอีกแล้วไม่ได้ตั้งใจนะมันไปแล้ว เอาไป ได้อีกอันหนึ่ง ดอกสุดท้าย ขาสั่นแล้วตอนนี้ <laughs> ขาสั่นปวดขา นอนนะเพื่อนๆตัดออกเยอะๆไป โอ้ยขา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  ตายแล้วปวดขามากเลยตอนนี้
สงสารเรา
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า ก็เหลือดอกหนึ่งเอ้ามันยังไม่หมดตัวนี้ นึกว่าหมดแล้วเหลืออีกดอก นึกว่าหมดแล้วลืมดอกนี้ได้ไงเนี่ย
อืมค่ะตัดแบบสูงๆจากบ้าน ไม่ได้ บอกบอก
โอ้ยอ่ะไปหมดจริงๆ